สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องพลอยนะคะ ในช่อง YouTube Ford by Ploy ค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องพลอยอยู่กับเจ้า WILDTRAK นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวท็อปขับ 4 เลยมาพร้อมกับเกียร์ออโต้แบบ 10 สปีดนะคะ วันนี้นะคะมาพร้อมกับชุดแต่ง Landon One นะคะ วันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งดำเงานะคะ เท่ๆทั้งคันนะคะ มีแต่งอะไรบ้างน้องพลอยพาชมกันค่ะสำหรับทางด้านหน้านะคะ ชุดแต่ง Landon One ของเรานะคะ ก็จะมีในส่วนของกระจังหน้านะคะ แล้วก็สเกิร์ตหน้ากับคิ้วล้อนั่นเองค่ะ กระจังหน้านี้ลูกค้านะคะ เลือกเป็นสีดำเงานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นฟอนต์อักษร Ford FORD นะคะ มาพร้อมกับขีดโค้งร่างแบบนี้เลยนะคะทำให้ด้านหน้านะคะ ดูมีความโดดเด่นแล้วก็สวยงามมีมิติมากขึ้นนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับไฟ 3 ดวงที่กระจังแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ทางด้านกระจังของเขาด้านข้างนะคะ ก็จะมีไฟแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ สวยๆแบบนี้มาให้นะคะ ทางด้านบนเราได้ติดสกู๊ปนะคะ เป็นสกู๊ปฝากระโปรงนะคะ นี่ติดมาทำให้ด้านหน้าก็ดูบุกบึนมากขึ้นนั่นเองค่ะ ในส่วนของไฟหน้าของเขาจะเป็นไฟหน้าเดิมๆจากโรงงานนะคะ เป็นไฟหน้า Matrix LED นะคะ จะเป็นไฟที่เลี้ยวตามพวงมาลัยนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับไฟ C-clamp สวยๆแบบนี้เลย ตัวนี้เราได้มีการติดครอบไฟหน้าเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของทางด้านล่างสเกิร์ตนะคะ เราครอบชิ้นนี้เข้าไปทั้งชิ้นเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีการเว้นจุดเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้จะมีกล้อง 360 องศารอบคัน เซ็นเซอร์หน้าท้ายมาให้ครบเลยค่ะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกที่เป็น LED นะคะ ทางด้านล่างนะคะในส่วนของตัวสเกิร์ตนะคะ ตัวนี้เรามีการเว้นนะคะ ในส่วนของห่วงลากจูงทางด้านล่างตัวนี้มาให้ด้วยค่ะ นี่เลย พามาชมด้านข้างนะคะสำหรับด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วล้อนะคะเซตของ Landon One นะคะ ก็จะเป็นคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วแบบเรียบแบบนี้ค่ะ ในส่วนของแม็กยางนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกนะคะ เปลี่ยนค่ะ เป็นแม็กของ A Vampire นะคะ ตัวนี้ออฟเซ็ตจะลึกเข้าไปนะคะทำให้ล้อดูมีมิติมากขึ้นค่ะ ในส่วนของตัวยางนะคะ ตัวนี้จะเป็นของ BF Goodrich นะคะ ตัวนี้ขนาดยางนะคะ จะอยู่ที่ 275/55 ขอบ 20 เลยนะคะ แล้วก็เราได้มีการเปลี่ยนปีกนกกับโช้คมาด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ในส่วนของตัวปีกนกนะคะ ตัวนี้นี่เลย เป็นของ Profender นะคะ แล้วก็โช้คเป็นของ Profender เช่นเดียวกันค่ะ นี่เลยค่ะ มาให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ก็จะทำให้การขับขี่ดีขึ้น การทรงตัวดีขึ้นนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างเราได้มีการติดสติกเกอร์นะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นสีเทานะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ ว่าอยากได้สีอะไร แล้วก็ตรงนี้เราสามารถใส่ชื่อนะคะ หรือว่าใส่ชื่อบริษัทได้เลย ในส่วนของตัวบันไดข้างเราได้มีการเปลี่ยนนะคะ เป็นของ Hamer นั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นบันไดข้างแบบเหล็กนะคะ ทางด้านบนของเขานะคะ ตัวนี้จะมีราวหลังคามาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะคะ เราติดตัวนี้เพิ่มเติมนะคะ ก็จะสามารถบรรทุกของนะคะ ขนของได้เลยค่ะ ตัวนี้ ในส่วนของทางด้านท้ายนะคะ เดิมๆของเขาจะมี roll bar มาอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราเปลี่ยนนะคะเป็นของ Hamer ค่ะ ด้านท้ายก็เป็นของ Profender เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับเจ้าตัว WILDTRAK นะคะ จะมีตัวที่เหยียบขึ้นกระบะท้ายนะคะ แล้วก็ไฟท้ายแบบ LED ที่ให้มาจากโรงงานค่ะ ทางด้านท้ายเราได้มีการครอบนะคะ ในส่วนของครอบฝาท้าย Ford นะคะ แบบนี้เพิ่มเติมค่ะ พร้อมกับอะคริลิกคำว่า Ranger นะคะ แล้วก็สำหรับด้านท้ายนะคะก็จะแต่งนะคะเป็นกันชนท้ายของ Hamer เช่นเดียวกันค่ะ นี่เลยค่ะ มาให้สวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวน้องพลอยพาไปชมภายในกันนิดนึงนะคะ สำหรับภายในนะคะของเจ้า WILDTRAK ก็จะเดินได้เป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ เป็นเบาะหนังค่ะ มาพร้อมกับจุดยึดคาร์ซีทแบบ ISOFIX ด้วยนะคะ และทางด้านนี้นะคะก็จะมีแอร์ทางด้านหลังนะคะ อุณหภูมิจะแยกอิสระซ้ายขวาทางด้านหน้านะคะ แต่ว่าอุณหภูมิข้างหลังจะเชื่อมกับฝั่งคนขับนั่นเองค่ะ ตัวนี้เราก็มีติดนะคะ ในส่วนของพรมเพิ่มเติมด้วย ทางด้านหน้านะคะ ตัวเบาะจะเป็นเบาะทรงสปอร์ตเข้ารูปนะคะ แบบนี้เลยมีปั๊มโลโก้นะคะ ตัวนี้ปักคำว่า WILDTRAK นั่นเองค่ะ ในส่วนของจอกลางนะคะ จะเป็นจอขนาด 12 นิ้วนะคะ จอสีสัมผัสขนาดใหญ่ ๆ แบบนี้เลย สามารถนะคะเชื่อมต่อในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยแบบไม่ต้องเสียบสายนะคะ เปิดแบบในโทรศัพท์ขึ้นจอได้เลย นี่เลยค่ะ ดูกล้องได้เลยนะคะ กล้องชัดๆ แบบนี้เลยนะคะ ทุกคน สำหรับทางด้านล่างจอลงมานะคะ จะมี Wireless Charger มาให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับที่เสียบ Type A กับ Type C ค่ะ หัวเกียร์เป็นแบบ 10 สปีดนะคะเบรกมือไฟฟ้า ตัวนี้ก็จะมีปรับขับ 2 ขับ 4 ให้นั่นเองค่ะ สำหรับตัวพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ก็สามารถปรับได้ถึง 4 ทิศทางนะคะ เราสกดสลักทางด้านนี้ได้เลย เราเลื่อนลงขึ้นนะคะ ดึงเข้าถอยออกได้แบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของ Adaptive Cruise Control นะคะ เป็นการเซตตั้งค่าความเร็วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรักษาระยะห่างจากคันหน้า มีลดเสียงเพิ่มเสียงสั่งงานด้วยเสียง ส่วนทางฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นปรับจอหลังพวงมาลัยนั่นเองค่ะ คันนี้นะคะ ไฟหน้าออโต้ที่ปรับน้ำฝนออโต้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรับชมนะคะ เจ้า WILDTRAK นะคะ ชุดแต่ง Random One กับ Hamer รอบคันแบบคันนี้นะคะ ท่านไหนสนใจสามารถติดต่อสอบถามน้องพลอยได้เลยค่ะที่เบอร์ 061-662-4169 นะคะ หรือว่าจะเป็น add ไลน์ที่ ploy.ford ค่ะสำหรับวันนี้น้องพลอยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย